รัชกาลที่ สี่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผนวชสองกษัตริย์กัมพูชามีพระองค์ใดบ้าง ภาพ จากซ้าย พระองค์ราชาวดีและพระองค์ศรีสวัสดิ์กษัตริย์กัมพูชาสองพระองค์ที่รัชกาลที่ สี่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผนวชมีพระองค์ใดบ้าง ภาพ สมเด็จพระสุคนธาธิบดี ไทยกับกัมพูชามีความสัมพันธ์ในมิติศาสนา สังคมวัฒนธรรมมาอย่างยาวนานเช่นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สี่ มีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับราชสำนักกัมพูชา นั่นคือสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี ได้ขอพระราชทาน ธรรมยุติกนิกาย ซึ่งรัชกาลที่สี่ทรงก่อตั้งขึ้นเมื่อครั้งทรงเป็นวชิรญาณภิกขุ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในกัมพูชา รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สานติภักดีคำรองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภาเล่าเรื่องนี้ในหนังสือ มองเขมรแลสยาม ว่า คราวนั้นรัชกาลที่สี่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระอมราภิรักขิต เกิด และพระมหาปานซึ่งต่อมาเป็นสมเด็จพระสุคนธาธิบดีพระสังฆราชฝ่ายธรรมยุติกนิกายในกัมพูชา ไปเผยแผ่ธรรมยุติกนิกายที่นั่น ภาพ พระองค์ราชาวดี พระประวัติของสมเด็จพระสุคนธาธิบดีน่าสนใจไม่น้อย พระองค์ประสูติเมื่อพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ในจังหวัดพระตะบองเมื่ออายุ สิบสอง ปีได้บวชเป็นสามเณรในคณะมหานิกาย ที่วัดโพในจังหวัดบ้านเกิดต่อมาเดินทางเข้ามาอยู่ที่วัดสะเกษ กรุงเทพมหานครในคณะมหานิกาย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีท่านก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุคณะมหานิกายจำพรรษาที่วัดสะเกษได้สี่พรรษาเวลานั้นได้ถวายตัวเป็นศิษย์วชิรญาณเถระหรือรัชกาลที่สี่เมื่อครั้งผนวชซึ่งโปรดให้ท่านศึกษาพระวินัยในสำนักเจ้าคุณพระยานรักขิต สุด เจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสคณะธรรมยุติกนิกาย จากนั้นเมื่อพระมหาปานอายุ ยี่สิบสี่ ปีได้บวชแปลงเป็นพระธรรมยุติกนิกาย โดยมีพระวชิรญาณเถระเป็นพระอุปัชฌาย์พระยานรักขิตเป็นกรรมวาจาจารย์ และพระอมราภิรักขิตเป็นอนุสาวนาจารย์ มีฉายาว่า ปัญญาสีโล ต่อมาสอบได้ความรู้ปริญญาธรรมเป็น พระมหาปาน พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สมเด็จพระหริรักษรามาอิสราธิบดี ขอพระราชทานธรรมยุติกนิกายเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาธรรมยุติกนิกายในกัมพูชา รัชกาลที่สี่จึงโปรดให้พระมหาปานพร้อมด้วยพระอมราภิรักขิต พระสงฆ์แปดรูป อุบาสกสี่คน เดินทางไปสืบพระศาสนายังกัมพูชา ภาพ พระองค์ศรีสวัสดิ์ สองกษัตริย์กัมพูชาที่รัชกาลที่สี่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผนวช เมื่อรัชกาลที่สี่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำธรรมยุติกนิกายไปเผยแผ่ในกัมพูชา ต่อมาพระองค์ก็ทรงจัดการผนวชกษัตริย์กรุงกัมพูชาสองพระองค์คือพระองค์ราชาวดี สมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตาร ในพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า และพระองค์ศรีสวัสดิ์ ศรีสุวัฒน์หรือสมเด็จพระศรีสวัสดิ์ในพศ สองพันสี่ร้อยหก ซึ่งทั้งสองพระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระหริรักษรามาอิสราธิบดี ทั้งนี้การผนวชทั้งสองพระองค์เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครแสดงถึงความใกล้ชิดระหว่างราชสำนักสยามกับราชสำนักกัมพูชา เอกสาร ร่างสุภอักษรถึงเมืองอุดม มีชัย ให้รายละเอียดเหตุการณ์ครั้งนั้นไว้ว่า พระองค์ราชาวดีผนวชในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า และจากนั้นเสด็จไปจำพรรษาที่วัดบวรนิเวศวรวิหาร ส่วน ราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาฉบับพระองค์นพรัตน์บันทึกเรื่องการผนวชของพระองค์ศรีสวัสดิ์ในพศ สองพันสี่ร้อยหก ว่า ลุณเดือนแปดปีกุลเบญจศก จศ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า พศ สองพันสี่ร้อยหก สมเด็จพระหริราชรัตน์ใน ไกรแก้วฟ้า จะเสด็จเข้าไปทรงพระผนวชณกรุงเทพมหานครพระยาราชวรานุกูล ข้าหลวงจะเป็นผู้พาเสด็จเข้าไป พระองค์จึงทรงนำพระธิดา พระมารดาและพระสนมนางในของพระองค์ไปให้พักอยู่ที่เมืองพระตะบอง ส่วนพระองค์กับพระยาราชวรานุกูลได้เลยเข้าไปกรุงเทพมหานคร เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ทรงพระผนวชประทับอยู่ในกรุงเทพมหานคร ต่อไป การที่รัชกาลที่ สี่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผนวชกษัตริย์กัมพูชาทั้งสองพระองค์นี้ในคณะธรรมยุติกนิกาย ทำให้ในเวลาต่อมาเจ้านายของกรุงกัมพูชาผนวชในคณะธรรมยุติกนิกายเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน